ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ซ้ำพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนวันนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม Roblox อยู่ใน map ปลูกสวนนะครับ ถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากได้โค้ดอยากได้สัตว์เลี้ยงนะครับ ก็ต้องเป็นคลิปนี้เลยนะครับ เพราะว่าวันนี้นะครับเหลืออีกไม่กี่ชั่วโมงแล้วนะครับ จะมีการอัปเดตครั้งยิ่งใหญ่นะครับ และที่สำคัญก็คือของฟรีจะมีเยอะแยะมากมายนะครับ รวมถึงโค้ดจะสามารถใส่ได้ด้วยก่อนที่จะอัปเดตนะครับ ทุกคนเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่จะมาอัปเดตโค้ดใหม่ให้ดูด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของโค้ดเมล็ดโค้ดสัตว์เลี้ยงหรือว่าโค้ดตกแต่งสวนนะครับ ทุกคนก็ถือว่ามีครบจบแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากได้สัตว์เลี้ยงแบบฟรีๆหรือว่าอยากได้สัตว์เลี้ยงแรคคูนนะครับทุกคนก็คือตัวนี้นะครับเนาะพี่ยังไม่มีเจ้าของนะครับ ถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากได้นะครับคอมเมนต์หน่อยละกันนะครับว่าอยากได้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าถ้าคนไหนอยากได้นะครับก็ทำการแจกให้แน่นอนนะครับเนาะแต่ต้องเป็น เอฟ ซี พี่แล้วก็ติดตามกดไลค์กดแชร์ตลอดนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่ารับและคุณไปเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้ยังไม่มีเจ้าของเลยนะครับถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากได้นะครับทุกคนเดี๋ยวพี่จะทำการแจกให้แบบฟรีๆละกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่และเป็นกิจกรรมที่หลายๆคนไม่ควรพลาดนั่นเองนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็สามารถรับได้นะครับทุกคนมาเรามาแจกโค้ดกันเลยดีกว่านะครับทุกคนสำหรับเรื่องโค้ดนะครับก็คือนี่เลยนะครับเราจะมาเริ่มใส่โค้ดแรกนะครับโค้ดนะครับจะสามารถใส่ได้นะครับก่อนที่จะอัปเดตประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับทุกคนก็สามารถเอาไปใส่ได้เลยนะครับมันจะมีตัวหนังสือสีขาวขึ้นมาที่ จี เอ็ม แจ้งนะครับว่าสามารถใส่โค้ดได้นะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะขึ้นโค้ดไปให้ตรงนี้แล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้โค้ดมานานนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ เป็นทางด้านของโค้ดตัวนี้เลยนะครับที่แบบว่ามีแจกกันทั่วไปนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟต่างประเทศหรือว่าเซิร์ฟเราก็สามารถใส่ได้หมดเลยครับเพราะว่าบางคนก็ไม่เล่นเซิร์ฟไทยนะครับทุกคนก็คือสามารถใส่ได้ทุกเซิร์ฟเลยนะครับทุกคนก็เอาไปใส่ได้เลยนะครับเนาะก็พิมพ์ตามพี่ได้เลยนะครับทุกคนรับประกันนะครับว่าแต่ละโค้ดนะครับจะสามารถใส่ได้ประมาณแบบว่าก่อนอัปเดต สามสิบนาทีนะครับทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็คือโค้ดแรกนะครับก็เป็นนี่เลยนะครับทุกคนก็คือ C W E D นะครับเนาะก็พิมพ์ตามพี่เป๊ะๆแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าพลาดไปหนึ่งตัวจะไม่สามารถใส่ได้อีกเลยนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับถ้าคนไหนพลาดนะครับก็ถือว่าจะสามารถนะครับเนาะก็คือใส่ได้ก็ต่อเมื่อตอนที่แบบว่าอัปเดตนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับทุกคนก็พิมพ์ตามพี่ได้เลยนะครับแล้วก็ D T R A D นะครับทุกคนแต่ยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะให้ทุกคนพิมพ์ตามพี่ก่อนละกันนะครับเพราะว่าเราจะไปช้าๆด้วยกันนะครับเพราะว่าพี่กลัวทุกคนพิมพ์ผิดนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับทุกคนเพิ่มตัว I มาอีกหนึ่งตัวนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะเพียงเท่านี้นะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นโค้ดที่แบบว่าหลายๆคนรอคอยแล้วนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับ S W E D T R A D I นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับโค้ดตัวใหม่นะครับเนาะแล้วก็มีทางด้านของนี่เลยนะครับ เอ็น จี นะครับทุกคนก็เป็น T นะครับเนาะก็คือแบบว่า S W E D T R A D I N G นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับโค้ดตัวแรกนะครับ แล้วก็จะมีทางด้านของตัว U P D นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับโค้ดตัวแรกนะครับ อาจจะยาวนิดนึงนะครับทุกคนแต่ก็จะไม่ดีนะครับเนาะเพราะว่าโค้ดตัวนี้นะครับก็คือจะสามารถใส่ได้นะครับ ทุกคนแล้วก็ T E นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับโค้ดแรกนะครับ ถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่ายังไม่เคยใส่ก็ลองไปใส่ดูได้นะครับ เพราะว่าโค้ดสามารถใช้ได้ หนึ่ง โค้ดต่อ หนึ่ง คนเท่านั้นนะครับ ทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าโค้ดไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับ ทุกคนก็ลองเอาไปใส่ดูนะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมตัว S ด้วยนะครับเนาะแล้วก็ตัว O นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็ต้องดูให้จบแล้วกันนะครับ ไม่ใช่ว่าจะใส่แบบว่าตามที่พี่บอกแล้วนะครับเนาะแล้วก็ จะเอาไปใส่เลยไม่ได้นะครับเนาะก็ต้องดูที่พี่อธิบายด้วยนะครับเนาะว่าใส่กี่โมงนะครับเนาะใส่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะนี่ก็เป็นโค้ดตัวใหม่ล่าสุดนะครับทุกคนก็ตามนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นโค้ดยาวนิดนึงนะครับเนาะแต่ก็เป็นโค้ดตัวใหม่ใส่ได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ไปลุ้นดูนะครับว่าเป็นโค้ดอะไรนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมาเป็นโค้ดที่สองนะครับสำหรับโค้ดที่สองนะครับเนาะก็ G W O D นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับโค้ดที่สองนะครับทุกคนก็เป็นทางด้านของ G W O แล้วก็ D นะครับเนาะแล้วก็มีทางด้านของ B Y E นะครับทุกคนหรือว่า Goodbye นั่นเองนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับโค้ดที่สองนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับเนาะและที่สำคัญนะครับก็คือโค้ดนี้นะครับก็เป็นโค้ดใหม่ในปีนี้ด้วยนะครับทุกคนก็สามารถเอาไปใส่ได้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของ E B E E A N นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับเนาะแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับก็พิมพ์ไปได้เลยนะครับทุกคน T A L นะครับทุกคนแล้วก็ K นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของโค้ดตัวใหม่นะครับเนาะในปีนี้เลยนะครับทุกคนก็ถือว่าจะสามารถใส่ได้ก่อนอัปเดต สามสิบ นาทีนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับถ้าโค้ดไหนที่แบบว่าเรียกร้องขอมานะครับสำหรับเรื่องโค้ดนะครับก็คือโค้ดแต่ละโค้ดนะครับส่วนมากมันก็จะหมดอายุไปแล้วนะครับเนาะและที่สำคัญก็คือหลายๆคนนะครับก็คือแบบว่ายังเอาไปใส่อีกนะครับเนาะก็คือบางโค้ดนะครับต่อให้อัปเดตก็ไม่สามารถใส่ได้แล้วนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะโค้ดที่ใส่ได้ก็มีโค้ดใหม่ๆมาเรื่อยๆนั่นเองครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะแล้วก็ ต่อมาเป็นโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนก็คือโค้ดตัวนี้นะครับเป็นโค้ดตกแต่งบ้านนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าใครที่ยังไม่เคยใส่ตอนนี้สามารถใส่ได้เลยนะครับไม่ต้องรออัปเดตนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าโค้ดตัวนี้นะครับเนาะก็เป็นโค้ดตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่แบบว่า จี เอ็ม ตั้งใจแจกให้อยู่แล้วนะครับก็ลองเอาไปใส่ดูได้นะครับทุกคนสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับเนาะก็ถือว่าเป็นโค้ดตัวใหม่นะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเป็นโค้ดสั้นๆนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นโค้ดเก่านะครับเนาะที่แบบว่าจะสามารถใช้ได้นะครับทุกคนก็รออัปเดตนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นทางด้านของโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับ ยี่สิบแปด บี ไอ แอล แอล นะครับแล้วก็ ไอ โอ เอ็น นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับก็เรียกได้ว่าปิดท้ายไปเลยกับโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้โค้ดนะครับเนาะก็ถือว่าเอาไปใส่ได้เลยนะครับนี่เลยนะครับก็โค้ดตัวนี้ปิดท้ายไปเลยแล้วกันนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับโค้ดทั้งหมดทั้งมวลนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของโค้ดนะครับหรือว่าอยากเล่นในส่วนของกิจกรรมนะครับทุกคนก็จะมีตามนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจะหนักจะเต็มแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเรียกร้องขอกันมานะครับก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับพี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับจะเป็นคลิปแบบไหนอะไรยังไงนะครับทุกคนก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์แล้วกันนะครับสำหรับนี้พี่ก็ ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคน ไว้เจอกันใหม่นะครับเนาะในคลิปวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับเนาะและคลิปนี้พี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย